I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ สาม เรื่องที่ดาร์วิน นูนเญซต้องเจอและพิสูจน์ตัวเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าดาร์วิน นูนเญซนะครับดาวยิงคนใหม่ของลิเวอร์พูลย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวรวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโรนับว่าเป็นการย้ายมาเล่นในเวทีที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างพรีเมียร์ลีกพร้อมกับความคาดหวังและแรงกดดันอันมหาศาลจากจำนวนเม็ดเงินค่าตัวถ้าดูจากผลงานในลีกของโปรตุเกสแล้วแน่นอนว่าเขาคือดาวยิงอันดับต้นๆของลีกที่ได้รับการยอมรับในระดับที่สูงส่วนผลงานการลงเล่นเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ทำได้ดียิงประตูได้อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเป้าหมายหลายสโมสรจับตามองแต่เมื่อก้าวเข้ามาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกแล้วดาร์วิน นูนเญซจะยังคงต้องปรับตัวและพัฒนาฝีเท้าเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเหมาะสมกับที่นี่จริงๆและนี่คือสามสิ่งที่ดาร์วิน นูนเญซจะต้องพัฒนาเพื่อแจ้งเกิดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ล่าสุดนี้นะครับ หนึ่ง การรับมือกับแรงกดดัน ปัญหาแรกที่ดาร์วิน นูนเญซจะต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความคาดหวังและแรงกดดันอันมหาศาลจากจำนวนค่าตัวอย่างแน่นอนวันลิเวอร์พูลเองอาจจะไม่ได้ตั้งความหวังเอาไว้สูงขนาดนั้น แต่การที่เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรก็ย่อมถูกจับตามองจากสื่อและแฟนบอลอยู่ตลอดเวลาและจะกลายเป็นเป้าโจมตีจากแฟนบอลคู่แข่งเวลาที่มีจังหวะการเล่นผิดพลาดถ้าจังหวะไหนนักเตะไม่สามารถรับมือความกดดันหรือควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ก็อาจจะทำให้ฟอร์มการเล่นสะดุดยาวไปเลยก็ได้เหมือนกันดังนั้นจะต้องหยุดสนใจเรื่องคำวิพากษ์วิจารณ์นอกสนามและตั้งสมาธิอยู่ในเกมการแข่งขันไม่เครียดให้ผ่อนกายของตัวเองให้มากที่สุดและฟอร์มการเล่นจะกลับมาได้ดีเหมือนเคยที่เคยเป็นอีกครั้ง สอง การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมดาร์วิน นูนเญซไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ทำให้การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างจำเป็นจะต้องสื่อสารผ่านนักเตะคนอื่นที่พูดภาษาเดียวกันได้การแสดงออกทางภาษากายจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเวลาลงสนามซึ่งเรื่องแบบนี้จำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรนอกจากนี้นะครับการปรับตัวให้เข้ากับแผนการเล่นก็ไม่ง่ายเลยเหมือนกันเนื่องจากตลอด สามถึงสี่ ฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแทบจะไม่มีรูปแบบการเล่นที่ใช้หน้าเป้าเลยทำให้นักเตะในทีมจึงคุ้นเคยกับการเล่นโจมตีทางด้านข้างเป็นส่วนใหญ่ทีนี้พอมีดาร์วิน นูนเญซมายืนเป็นก้อนหน้าตัวเป้ารูปแบบการบุกเข้าทำประตูการจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษก็จะต้องเปลี่ยนไปอยู่ที่ว่าจะสามารถปรับจูนกันได้ลงตัวเร็วมากแค่ไหน สาม การเข้าปะทะหนัก พรีเมียร์ลีกเป็นสังเวียนแข้งที่เล่นกันรวดเร็วเข้าบอลหนักหน่วงแบบถึงลูกถึงคนแต่ละทีมเต็มไปด้วยกองหลังที่เล่นได้หนักหน่วงเข้าถึงบอลเร็วและแรงถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะหยุดพวกนักเตะแนวรุกที่มีความเร็วสูงไม่ได้ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลใช้นักเตะแนวรุกวิ่งสลับกันเล่นเพื่อหลบหลีกการเข้าปะทะจากกองหลังซึ่งมันก็ได้ผลเลยทีเดียวแต่การมาของกองหน้าตัวเป้าอย่างดาร์วิน นูเญซทำให้เขาจะต้องเจอกับการประกบติดจากพวกกองหลังอย่างแน่นอนซึ่งในบางครั้งอาจจะเจอสถานการณ์สองต่อสองหรือสองต่อหนึ่งด้วยซ้ำไปดังนั้นความแข็งแกร่งของร่างกายและไหวพริบในการเล่นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในฤดูกาลแรกจึงเป็นบททดสอบสำคัญที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้ กลัวซ้ำรอยเดิม หงส์แดงลิเวอร์พูลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษลงฟาดแข้งไปแล้วสองนัดสถิติชนะหนึ่งแพ้หนึ่งโดยแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ ที่ประเทศไทยและก็เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สองศูนย์ ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งตลอดสองนัดที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้ให้โอกาสแข้งหงส์แดงได้ลงวาดลวดลายกันคนละ สามสิบ นาทีเพื่อเป็นการเรียกความฟิตแต่ก็มีบางคนที่มีความฟิตถึงอยู่แล้วก็ได้ลงเล่นมากกว่านั้นจากผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่นักเพราะมันเป็นเกมปรีซีซั่นที่เอาไว้เรียกความฟิตและทดลองระบบแผนการเล่นหรือนักเตะใหม่ๆได้ปรับตัวเข้ากับทีมเชื่อว่าหลังจากนี้ในเกมอุ่นเครื่องนัดที่เหลือของหงส์แดงจะดีขึ้นกว่านี้หลังจากนักเตะได้ร่วมลงซ้อมและมีความฟิตที่มากกว่าเดิม ตลอดสองนัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนักเตะที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดไม่ใช่โมฮาเหม็ดซาลาห์กองหน้าดาวซัลโวของทีมชาติอียิปต์เวอร์กิล ฟานไดค์ปะการังทีมชาติฮอลแลนด์หรือกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันแต่เป็นดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่เพิ่งย้ายเข้ามาเป็นมูลค่ามหาศาลถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว โดยแบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทและออปชั่นต่างๆอีก ยี่สิบห้า ล้านยูโรประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ถ้ากองหน้าร่วมงานทำได้ตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ จากจำนวนค่าตัวดังกล่าวเชื่อว่าทำเอาสาวก The Kop ต่างก็คาดหวังกับดาวยิงร่วมงานรายนี้พอสมควรอย่างน้อยๆก็ต้องคิดว่าในซีซั่นนี้น่าจะยิงได้อย่างน้อยๆ ยี่สิบ ลูกด้วยกันเมื่อดูจากผลงานที่ทำเอาไว้กับเบนฟิก้า สอง นัดที่ผ่านมานูนเยสได้ลงเล่นราวๆ หกสิบ นาทีด้วยกันแต่ก็ยังยิงประตูในสีเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่ได้เลย โดยจากผลงานโดยรวมของเจ้าตัวก็ถือว่าน่าพอใจไม่ว่าจะจบสกอร์ไม่ได้จังหวะพักบอลวิ่งทำทางหาบอลจังหวะสับไกลทำประตูก็ค่อนข้างดูเฉียบคมเลยทีเดียวแต่จังหวะต่างๆต้องปรับจูนอยู่พอสมควรแต่จากสองเกมดังกล่าวนูนเยสกลับเป็นที่พูดถึงเมื่อมีจังหวะยิงพลาดง่ายๆไปถึงสองครั้งทั้งๆที่มันควรจะเป็นประตูโดยในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยิงตรงหน้ากรอบหกหลาโล่งๆแต่งัดบอลโด่งข้ามคานส่วนในเกมพบกับพาเลซมีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษเช่นเดียวกันแต่ว่ายิงว่าวไปซะงั้น จนโดนสาวกเรดเดวิลล้อกันสนุกปาก หรือแม้แต่กระทั่งสื่อในอังกฤษอย่างเดอะซันก็เอามาขยี้อีกด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่เพื่อนร่วมทีมหงแดงต่างก็เข้าใจในตัวนูนเยส เพราะแบกรับค่าตัวจำนวนมหาศาลทำให้มีแรงกดดันที่มองไม่เห็นถาโถมอยู่ จึงพยายามป้อนให้ยิงให้ได้โดยเร็วที่สุด ดูได้จากเกมพบกับพาเลซ ซาร่าก็ปั้นนูนเยสเพื่อที่จะได้เบิร์สกอร์แรกเพื่อลดความกดดัน แต่สุดท้ายก่อนหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีก็ยังเบิร์สกอร์แรกไม่ได้สักที ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าประตูแรกในสีเสื้อของหงแดงจะมาเมื่อไหร่ แต่เชื่อได้ว่าหลังจากนี้พอเข้าฤดูกาลจริงๆ เจ้าตัวน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เอาตรงๆนะครับ เห็นนูเยสพลาดสองลูกดังกล่าว หน้าของแอนดี้คาโรอดีตแข้งของหงแดงก็ลอยมาทันที เพราะรูปร่างโครงสร้างทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆ ตอนที่คาโรย้ายมาเล่นกับหงแดงก็ถือเป็นกองหน้าดาวรุ่งและเป็นตัวความหวังของทีมชาติอังกฤษเลยทีเดียว หลังสร้างผลงานให้กับนิวคาสเซิลได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้ลิเวอร์พูลดึงตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบ ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่หลังจากย้ายมาอยู่กับแอนฟิลด์สุดท้าย ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรเมื่อแคโรไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อีกเลย แถมยังโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกด้วย ตลอด สาม ซีซั่นที่อยู่กับหงแดงยิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก ห้าสิบแปด เกม เรียกได้ว่าคาโรเป็นหนึ่งในดีลที่สุดห่วยของหงแดงที่ไม่อาจจะลบเลือนได้ ก็หวังว่านูนเยสจะไม่กลายเป็นแอนดี้คาโรเวอร์ชันที่สองไปอีกคนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ